สวัสดีครับทุกคนวันนี้อินดี้พาทุกคนมาตีอ่านนี้เลยครับผม หลบบ้านเราเขาเจียกนะครับผมสำหรับอ่านหลบบ้านเราเขาเจียกนี่จัดตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมสำหรับอ่านนี้บอกเลยครับ จัดใหญ่จัดอลังการอีกแล้วครับและก็สำหรับผู้บริโภคอย่างเราขอใจไม่ไหวอีกแล้วครับผม มากันได้ครับผมอ่านเริ่มวันนี้วันแรกครับผมนี่เลยครับแจ้งไกวแจ้งที่เที่ยงกับอลังการกับผมบอกเลยครับ หลบบ้านเราเขาเจียกครับผมสำหรับเดือนทริปนี้ ลบมาบ้านแล้วไม่เตะไปไหนนะครับป้าปอแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมาเดินในห้างกับผม บอกเลยครับของกินของจ่ายเป็นร้อยว่าร้านนะครับผมเขากัดกั้นมาอย่างดีกับผมของขึ้นเจอของดังในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม สินค้าแฮนด์เมดสินค้าทำมือทั่วป้านี่คือเยอะแยะครับผมพอได้เลือกพอได้ชมกันครับผม ของกินของจ่ายก็คือร้อยร้อยต่างเพกับผมกับข้าวกับแกงนี่คือ ของขึ้นเจอของดังๆคนในจังหวัดพัทลุงเป้กับผมนายดีมาตุ้งโอ้อยากนู่นอยากนี่มึกเลยโอ้โอเคตัวเติบๆไปแล้วน่ากินนังเป้กับผมนี่วันนี้ตื้อมาอร่อยกับผมเม็ดเลวเม็ดเลวตึงนี้ได้โอนโอนในบัญชีกันต่อกับผมบอกเลยครับ ว่าทีนี้ของกินเยอะแยะครับผม และที่สำคัญนะครับตอนนี้ดอกตาลตะวันว่าบานช่วยได้เตครับ มากลางวันอาทิตย์ครับผมมาใต้รูปครับดอกตาลตะวันบอกเลยครับ ว่าได้ใต้ชื่นใจแน่นอนครับผมสำหรับดอกตาลตะวันที่นี่ว่าบานช่วยนี่ครับ